ศาลยกคำร้องทนายพัชค้านฝากขังครั้งที่ 6 เอ็มไซยาไนด์วันที่ 28 มิถุนายน 66 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกจากกรณีที่นางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์หรือทนายพัช ทนายความของแอมไซยาไนด์นางสรารัตน์รังสิวุฒาภรณ์ขึ้นไต่สวนคำร้องขอคัดค้านการฝากขังครั้งที่ 6 แอมสรารัตน์ผู้ต้องหาคดีวางยาฆาตกรรมเหยื่อหลายรายเดินทางมาตามนัดศาลอาญากรณียื่นคำร้องขอคัดค้านการฝากขังครั้งที่ 6 ต่อศาลอาญาซึ่งศาลทำการไต่สวนเมื่อช่วงบ่าย โดยทนายพัชเปิดเผยว่าเหตุที่เดินมาวันนี้เนื่องจากเมื่อวานตนที่ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลไต่สวนในวันนี้เนื่องจากก่อนหน้านี้ตนได้ไปตรวจสำนวนแล้วพบว่าในคำร้องขอฝากขังครั้งที่ 6 แล้วระบุว่าแอมหรือนางสรารัตน์ได้เข้าพิจารณาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์แต่ในข้อเท็จจริงแอมไม่ได้ทำและศาลได้มีรายละเอียดออกมาว่าอนุญาตตนจึงได้ทำคำร้องต่อศาลหลังจากเข้าไปสอบถามแอมจากในเรือนจำและแอมให้เขียนหนังสือยืนยันว่าไม่ได้เข้าพิจารณาทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในวันที่ 23 มิถุนายนที่ผ่านมา เพราะแอมเพิ่งออกจากโรงพยาบาลตำรวจและทางฝ่ายตนไม่ได้รับทราบเรื่องนี้เลย ตนจึงเห็นว่ากระบวนการดังกล่าวไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งตนเรียกว่าลักไก่และเราไม่โอเค วันนี้จึงได้นำหลักฐานที่เป็นหนังสือลายมือของแอมมาแถลงต่อศาล และมาเพิกถอนกระบวนการฝากขังครั้งที่ 6 ที่ผิดระเบียบ นอกจากนี้ยังกล่าวถึงเหตุที่แอมสูญเสียบุตรระหว่างตั้งครรภ์รถไปในช่วงที่มีข่าวออกมาว่าจะนำข้อเท็จจริงเรื่องนี้มาแถลงศาลให้ทราบในวัดโนนี้ด้วยและสำหรับแอมที่ตนได้ไปเยี่ยมมาแล้วคำถามแรกตอนเจอถามว่าไปรับศพลูกแล้วหรือยัง ส่วนในเรื่องที่เกิดอาการทารกไม่ดิ้นก็จะนำมารวมอยู่ในสำนวนด้วย ส่วนเรื่องที่มีข่าวว่าผลชันสูตรเด็กในท้องออกมานั้นยังไม่ใช่ข้อเท็จจริง ขอให้รอฟังดูก่อนว่าเหตุผลที่แท้จริงมาจากอะไรแต่โดยส่วนตัวตนคิดว่า น่าจะมาจากความเครียดมากกว่าไม่ได้เกิดจากการที่ใช้กำลังรุนแรงหรือซ้อม แต่ในความหมายของพรบ.อุ้มหายตามมาตรา 5 อนุ 1 แม้จะไม่ได้ทำกับร่างกายแต่ทำกับจิตใจก็เข้าเงื่อนไขเช่นเดียวกัน คืบหน้าล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่าในช่วงเย็นศาลมีคำสั่งยกคำร้องขอคัดค้านการฝากขังครั้งที่ 6 โดยพิจารณาไต่สวนเห็นว่าการยื่นฝากขังชอบด้วยกฎหมายแล้ว